สวัสดีครับพบกันในแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชเช่นเดิมนะครับผม ก็บ้านวงลงน้อยอำเภอสีคิ้วนะครับถ้าใครจะจับ GPS มาก็อู่ช่างรวง เกษตรแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับ นี่จะเป็น B1600 นะครับเป็นคูโบต้า B1600 เครื่องยนต์3สูบขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีตั๊กมีโรตารี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ ตั๊กก็น่าจะอยู่ความกว้าง เมตร 20ด้วยครับนี่ เห็นไหม ตักก็น่าจะกว้างอยู่ประมาณ1.20 เมตรนะครับตัวนี้ตักก็จะเป็นทรงรุ่นใหม่แล้วครับ ก็มีตัวรถ ตักแล้วก็โรตารี่นะครับ125,000 บาทนะครับตักทรงสวยนะครับ ตรงนี้ แล้วเป็นคัน balance ด้วยนะครับผมเวลายกขึ้นยกลงคือตำแหน่งตักมันจะอยู่ที่เดียวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม นี่มาดูสภาพโดยรวมครับ ก็สี ดำมันออกเฉยนะครับแต่ยังไม่พุนะครับ นี่ ก็มีพุบ้างนิดหน่อยแต่แขนสวยครับ ตัวนี้ถ้าเวลาเราจะถอดเราดึงสลักตัวนี้ออกนะครับ นี่ดึงสลักตัวนี้ ตัวเดียวนะครับสลักตัวนี้ก็คือสามารถยกออกได้เลยนี่ครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ข้ามลงครับเดี๋ยวมันจะยันลงพื้น นี่ครับ แม่นไหมล่ะ ใช่ครับตัวนี้เราหาขอนรองสักหน่อยหนึ่งครับ เราโยก control ออก นี่ดึงสลักฝั่งละตัว แล้วก็มาถอด coupler สายนี้นะครับ สายนี้เวลาเราถอดปั๊บแล้วเราต้องไปเสียบนู้นไว้ด้วยครับนู่น มันจะเสียบเข้ากันได้นะครับบางคนไม่เสียบเดี๋ยวเครื่องมันจะหลุดมันจะนักนะครับ ยางก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ มีแตกลายงานนะครับ นี่ครับ125,000 บาทนะครับผม ท่านใดมาดูหรือมาสนใจก่อนเดี๋ยว สับยางคันนี้ให้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปสภาพนี้ก็ต่อรองกันได้นะครับยางเส้นไม่กี่ตังค์ โอเคละ ลองดูเครื่องดูไอดิ มีไอไหมครับนี่ ไม่มี เอาหัวนิดนึง เผาแป๊บเดียวพอ รถถ้าเราใช้ทุกวันแล้วมันจะไม่ได้เผานะครับอันนี้รถมาจากญี่ปุ่นนะครับผม ประมาณนี้นะครับไม่ไอนะครับ น้ำนิ่งเหรอ ไม่ ปากว่าหน้าใหม่ดีใช่ปะเครื่องนิ่มๆนะครับ ก็ วางแล้วยกดิ ตัวนี้ตามปกติเราไปใช้งานมันต้องกลับลงนะครับ เดี๋ยวยกก้อนดูใบโรตารี่กัน ใบโรตารี่เหลือเยอะนะครับเผื่อเราอยากไปปั่นขี้งัวนะปั่นขี้ ไอ้ใช้ในฟาร์มนะครับปั่นขี้งัวให้ละเอียดแล้วเราก็ไปตักครับ เอาลองปั่นดิ เสียงนิ่มไหม เดี๋ยวค่อยปรับมันก็ได้นี่มันจะปรับขึ้นปรับลง ปั่นแบบไม่มีเสียงเลยนะครับเกียร์หนึ่งแล้วนะครับ เกียร์สองสภาพดูสวยมากนะครับเกียร์สาม เนี่ยเสียงโคตรนิ่มครับ ก็ ตักก็จะอยู่ประมาณนี้ไอ้ล่ะลองเอาไปงัดกันนู่นดิ ตัวนี้จะเป็นคัน balance นะครับ control เดียวนะครับสามารถง่วมหงายหรือ ยกวางได้นะครับ เป็น control เดียวนะครับ แรงครับความแรง ขึ้นไวลงไวนะครับ เห็นไหมถ้าคัน balance ครับไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเวลาเรายกเราวางนะครับ นี่ครับ ปึ๊บเอายกดินะปากมันจะไม่ง่วมไม่หงายนะครับจะอยู่ตำแหน่งเดียวเลย ลองเอาไปงัดไอ้คันนู้นดู เฮ้ย โรตารี่ยกขึ้นดิ ใบเต็มเปี้ยเลยเนี่ยไม่ต้องเอาไปก็ได้หลังบ้านเดี๋ยวไปตั้งหลังบ้านเนี่ย งัดแค่อันนี้งัดหน้านี่ขึ้นดู เอาทางนะงัดขึ้นเดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบดูนะครับว่าตักใช้งานจริงได้ไหม แรงครับเครื่องไม่ต้องเร่งนะครับ นี่ครับ ก็น้ำหนักจากนั้นก็ทั้งตัวอยู่800โลนะครับถ้าเรางัดครึ่งหนึ่งก็น่าจะ300โลอะข้างหน้านะครับ วิ่งเงียบๆนิ่มๆนะครับเอาวิ่งไปวนไปดู 125,000 บาทนะครับ วนไป ก็ มันจะมี รั่วซึมไอ้ตรงฝาครอบวาล์วครับเราเก็บงานให้แล้วนะครับก็มันจะลาดตัวมาเพี้ยนนิดหน่อยครับผมยังไม่ได้ล้างอัฐิดีนะครับ ลองยกนี่ดู ลองยกดู ยกผ่านรถไถใหญ่ดู ผ่านรถไถฮะ เข้าอีกลายหนึ่งเลยยกผ่านรถไถใหญ่ ให้เขี้ยวมันก้อยอยู่ด้านข้างนี่ นะ ลองดูครับ ผานรถไถใหญ่ ตัวนี้จะเป็นโค้งสี่นะครับ แต่ผานสามนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ ใบเต็มนะครับ ใบไม่ได้ใส่นะครับ ใบสภาพดีครับ ก็อยู่ที่เป็นโค้งสี่นะครับ ผานสามอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ นี่ยกตรงนี้ก็ได้เนี่ย เอาเขี้ยวมันก้อนี่ เนี่ย ยก อ้าว กำลังขึ้นนะครับ ยก เฮ้ย ล้อลอย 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 พอ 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 แรงนะครับ ปั๊มแรงนะครับ แรงไม่แรง อะไรงั้นไหม เราไปทำคลิปดูล้อ ขนาดเครื่องเลย รอบเครื่องเราไม่ได้เร่งนะเนี่ย นิ่มๆนะครับ ยกให้สุดดู ได้กี่เมตร ตอนนี้ผมสูงเมตร 70นะครับ อันนี้ผมจะยื่นมือขึ้นมาอีกนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 2 เมตร 2 เมตรเนาะ 70 80 80 ประมาณ 2 เมตร 20นะครับ ได้แน่นอนนะครับ สวยๆเลยครับนี่ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0828747250 นะครับ ช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์เด้อครับ